ชาจะไปไหนเนี่ย
หนูไม่ได้ไปไหน หนูจะไปข้างนอก
ข้างนอกคือตรงไหน
อันนี้
ทำอะไรน่ะ อย่าแกะสิ เอามาเตะสิลูก
เตะไหมฟุตบอลอ่ะรองเท้ายังใส่ไม่ได้เลย
ไปเตะบอลกับพี่ โยนโยน โยนขึ้นเร็ว นาชนครับ พี่นิชามาแล้ว อ่ะโยนให้น้องสิคะ ไหนพี่นิชาอยู่ไหน มาแล้วอ่ะโยนมาเลยอ่ะนิชาโยนมาลูกน้องจะได้รับ พี่นิชาโยนมาแล้วบอลมาแล้วโน่นอยู่โน่น อ่ะใครจะรับใครจะรับนิชา นิชามารับเร็ว ไม่โยนนะลูก ไม่โยนแบบนั้นนะคะ แป้งแป้ง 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 ก่อน
สวัสดีค่ะ
วันนี้นิชาจะมาทำอะไร
มาเล่นลูกบอลนะชน
อ๋อมาเล่นลูกบอลกับน้าชน
อาจารย์คะนิชาเลย มาดิเลย เฮ้ย
ไปไหนไปไหนไม่ไป นาชน โอเค อ่ะเตะมา เตะมาสิคะ เตะมาสิคะ จะเล่นไหมคะ สรุปจะเล่นหรือไม่เล่นคะ
ไม่ใช่ นั่นเตีย
อะไรมันเปียก
นี่คือเข้าน้ำ
ไม่เปียกเลยค่ะ ไปเก็บมาเลยค่ะ ด่วนๆเลยค่ะ
ไม่เอาค่ะแม่
ทำไมคะ หนูเตะไปหนูก็ต้องไปเก็บมาสิคะ
<laughs>